สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ EP 5 นะคะ เราจะมาเพาะพันธุ์เมล็ดพืชกันนะคะ วันนี้นะคะมีอุปกรณ์ก็คือมีถ้วยนะคะพลาสติกนะคะ มีถ้วยพลาสติก แล้วก็มีอุปกรณ์นะคะกรรไกรแล้วก็มีดนะคะ นี่เอาไว้ตัดถุงนะคะ แล้วก็มีน้ำ1ขวดนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกนะคะ วันนี้เรามีเมล็ดถั่วเขียวนะคะ นี่จากไร่ทิพย์เลยนะคะ เราจะเอามาเพาะถั่วงอกกันนะคะ อันนี้ซื้อมาแค่ประมาณครึ่งโลนะคะ 35 บาทนะคะ แล้วก็มี เมล็ดพันธุ์ตาสมอเอนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นผักสลัดนะคะ เอาไว้กินสลัดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มี ผักชีพื้นบ้านนะคะ นี่ค่ะ ก็ ตากบดำกบแดงนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาตัดนะคะ อุปกรณ์ที่เราเตรียมนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ ภาชนะที่ใส่นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องเริ่มทำเลยนะคะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เอามีดนะคะ ตัด ซองผักชีเลยค่ะ พอตัดซองเสร็จนะคะ แล้วก็เทใส่ลงไปในชามเลยนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เมล็ดผักชีก็จะเป็นสีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เมล็ดผักชีหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ทุกคนนี่ผักชีนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ เตรียมพร้อมปลูกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำค่ะ ให้ท่วมเลยนะคะ พอ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาเมล็ดพันธุ์ตาสมอเอนะคะ เป็นผักกาดหอมนะคะ ตัด นะคะ แล้วก็ ใส่เมล็ดพันธุ์ในภาชนะที่เราจัดไว้เลยนะคะ หลายๆท่านบอกว่าปลูกผักปลูกยังไงทำไมปลูกไม่สวยปลูกไม่งามคะก็วิธีใครวิธีมันนะคะ แต่ว่าวิธีของ พี่มอคค่า คือจะแช่เมล็ดพันธุ์ไว้ก่อน1คืนนะคะ เพราะว่าจะให้เมล็ดพันธุ์เนี่ยมันดูดน้ำเพื่อที่จะอิ่มตัวเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะก็เราก็เอาไปลงดินเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะมาต่อ EP 6 นะคะ เอาเทน้ำใส่สิ จากนั้นเอาเมล็ด ถั่วเขียวนะคะ ตัดไม่ต้องเยอะ เพราะว่าถั่วเขียวมันจะ ไอ้นี่มากนะคะ นี่ใส่ภาชนะนี้เลยนะคะ ใส่ไปอีก อ๋อ ประมาณนี้นะคะ ถั่วเขียวเราก็จะใช้แบบประมาณนี้นะคะ ก็ใส่น้ำค่ะ เพื่อที่จะให้เมล็ดถั่วเขียวนะคะ อิ่มตัวนะคะ ใส่ทั่วน้ำเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้1คืนนะคะ นี่ค่ะเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดนะคะ เราจะทิ้งไว้1คืนนะคะ เพื่อที่จะให้เมล็ดทั้งหมดนะคะ อิ่มน้ำอิ่มตัวก่อนเราถึงจะเอาไปลงปลูกลงดินนะคะ แล้วเราจะมาดูขั้นตอนในการลงดินปลูกดินทำยังไง พรุ่งนี้มาเจอกันนะคะ EP 6 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ช่องลามอคค่าศิษย์อาจารย์โชค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ